สวัสดีค่ะพบกับช่อง Lili One Channel นะคะ ตอนนี้ลี่ก็อยู่ที่เบอรี่สวนนนท์เบอรี่นนท์นะคะทุกคน ตอนนี้นะ ห้องน้ำของเราก็เสร็จแค่ห้องเดียวนะ แล้วก็ตอนนี้นะคะแมคโครก็ให้เข้ามาขุดนะคะ จะเอาลงเสาเข็ม เพื่อที่จะสร้างบ้านหลังเล็กๆนะคะ เอาไว้เวลาพวกเรามาทำสวนนะคะทุกคน คือถ้าเกิดว่าทำสวนเนี่ยมันต้องดูแลกันอย่างใกล้ชิดเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจำเป็นจริงเนาะที่เราจะต้องแบบว่า เออ ต้องมาอยู่เฝ้าบ้างเนาะ แล้วก็ดูแล เนี่ยตรงนู้น ตอนนี้เราก็จ้างคนมา ไม่รู้เห็นหรือเปล่า <laughs> มาช่วยกันถอนหญ้านะคะ เพราะว่าแบบดูดิ โอ้โห หญ้าขึ้นเขียวชอุ่มมากๆ แล้วตอนนี้กำลังเข้าหน้าฝนนะทุกคน อันนี้ก็เพิ่งทำไปได้แค่ประมาณสองแปลงครึ่งนะ โอ้ยเหลือเท่าไหร่อ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าหกแปลงแน่ ก็เดี๋ยวเราไปดูนะว่าเขาขุดอะไรนะเจาะอันนี้ลงเสากันยังไงนะคะ ลี่ก็ไม่เคยเห็นนะคะ การขุดเจาะเสาเข็มนะคะ ก็เลยอยากเออ เอามาให้ทุกคนได้ชมกัน อันนี้ก็สงสัยดินจะแข็งนะคะ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องเอาน้ำราดลงไปให้ดินมันนุ่มหน่อย จะได้เจาะนำร่องนะคะ ลงไปก่อนก็มีการโยกไปโยกมา <laughs> เหมือนแบบขยายรู อ่า ได้แล้วนะคะ เออ เฮ้ยพอมันลงมันก็ลงเร็วนะทุกคนดูดิ ดูดิ ก็จะทำบ้านแบบว่า มีโซนครัวเล็กๆ ยื่นไปที่น้ำนิดนึงนะคะ ไว้มาติดตามชมนะคะว่าบ้านเราจะสำเร็จหรือเปล่า <laughs> อืม ฝังให้มิดเลยนะน่ะ โอ้ย โอ้ย อ่ะ ดินดูดิจะเหนียวเหมือนกันนะเนี่ย ชึบ ตอนนี้ก็เพิ่งขุดไปได้ นี่ตรงนี้ เดี๋ยวนะมองไม่ค่อยเห็นเลย <laughs> อยู่บนแดด ตรงนี้หนึ่งหลุม สองหลุม สามหลุม สี่หลุม หลุมที่สี่นะคะ โอเค เดี๋ยวให้ดูท่านี้ก่อนละกันเนาะ เพราะว่ายังต้องขุดทั้งหมดสิบสองต้นนะคะ ลงเสาแรกเสาเอกของสวน
เสาเอกหรือเปล่าไม่รู้แต่ช่างชื่อเอก
<laughs> ช่างที่ล้างน้ำนะคะ ชื่อเอก เสาแรกของบ้าน ขอให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขนะคะ ปราศจากทุกภัยอันตรายใดๆ อยู่แล้วร่ำรวยมั่งมีสีสุข ปักลงไปได้สุดๆเท่านี้นะคะ
ก็ดูเอียงเอียงเนาะ
เออ มีเอียงนิดๆอ่ะ
มันไม่ดูเอียงเอียง
อันนี้ลมที่สวนแรงมากนะคะผม อ๋อ ต้องใช้ตัวนี้ดันนิดนึงเนาะ เอาตัวเล็กดันนิดนึง ปรับองศาให้มันตรงนะคะ โอ้โห มีการยกล้อด้วยอ่ะ ล็อกยกล้อหน้าด้วยเธอ โอ้โห นี่คือเทคนิค การตอกเสาเข็มนะครับท่านผู้ชม โอ้โห โอ้โห มีการขย่มนะคะ ขย่มนะคะ นี่ นี่ อืม อ๋อ อ้าว ไหนบอกว่าให้เหลือไว้ <laughs> กดลงมาแล้วจ้า ไม่ทันละจ้า เอ๊ยยังไงกันเนี่ย สำหรับคลิปนี้ลี่ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ลี่นะคะ ในการทำเบอร์รี่สวนนนท์เบอร์รี่นนท์ครั้งนี้นะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ